สวัสดีครับผมเลยครับผมกับรู้รอบรถ by เฮียนนท์วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูภัยเงียบของ เรื่องแอร์นะครับผมอันนี้ รถคันนี้ตู้แอร์ตันนะฮะ ตู้แอร์ตันแล้วเกิดน้ำไหล นี่นะครับ น้ำท่วมเต็มพื้นเลย อันนี้สาเหตุเกิดจากตู้แอร์ระบาย น้ำแอร์ไม่ได้นะฮะแล้วมันก็ล้นออกมาทางพัดลมเวลาเราเลี้ยว หรือว่าเวลาขึ้นเนินเนี่ยน้ำจะล้นออกมา จากตู้แอร์เยอะมากเลย วันนี้จะเป็นภัยเงียบอีกอย่างหนึ่งนะครับผมวันนี้ พอใช้งานไปสักพักหนึ่งพอน้ำแอร์มันระบายไม่ทัน ระบายไม่ออกหรือว่าหยดน้อยฮะ มันจะทำให้ล้นเข้ามาในรถแบบนี้แล้วพรมเราก็จะเหม็นเลยฮะเหม็นเน่าเลยแหละถ้าเกิดทิ้งไว้นานๆนะถ้าเกิดเจ้าของรู้ตัวก่อนก็แก้ไขปัญหาได้ทัน วิธีสังเกตนะครับต้องดูดีๆนะครับผมว่าน้ำใต้รถเนี่ยเวลาเราเปิดแอร์มันหยดดีไหมถ้าหยดน้อยมากนะครับหรือว่าไม่ค่อยหยดเลยเนี่ยให้ รีบหาช่างเลยครับตรวจเช็ค หาช่างตรวจเช็คเลยว่าตู้แอร์เราตันไหมอะไรไหมว่ารถไม่เคยล้างตู้มากี่ปีแล้วอะไรเงี้ย เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันถ้าเกิดเป็นแบบนี้ไปคือ เราจะต้องรื้อบางรุ่นรื้อทั้งคอนโซลเลยนะครับเราผมรถเราก็จะเหม็นด้วยแก้ไม่ค่อยหายนะครับผมเหม็นอับเหม็นเน่า ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับผมใช้รถมันอ่า สังเกตรถตัวเอง ในหลายๆด้านนะครับ เอาที่สังเกตด้วยตาเปล่าได้เราจะได้ปรึกษาช่างได้ทันท่วงทีก่อนที่มันจะเสียหายไปเยอะกว่าเดิมนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ